JK โน๊ะสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ พื้นที่ขนาด หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางวาค่ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ สองห้องโล่ง หนึ่งห้องครัว วิวเขาชะงุ้มอยู่กลางทุ่งนานะคะ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปาพร้อมเลยค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมเข้าอยู่นะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องครัวค่ะ กว้างๆนะคะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทต่อรองกันได้ ราคานี้ฟรีค่าโอนด้วยนะคะ อยู่ใกล้วัดเขาพระ โรงเรียนเขาพระประมาณ สอง กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงเรียนเขาช่องพาน วัดเขาช่องพานประมาณ สี่ กิโลเมตร อยู่ใกล้เซเว่น ห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน หก กิโลเมตรนะคะ โพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะทุกท่าน สนใจแปลงจริง ติดต่อโทรคุยสอบถามและนัดชม ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้เลยตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ